ไม่ได้ถ่ายไว้ลื่น เกือบเหลือแต่ชื่อ เป็นไงบ้าง
ซาลมอนเฮียไม่ช่วยอะไรกันเลยแล้วบอกว่าจับเพลินดีตัดให้เลย
โอ้ยไม่ได้ถ่ายไม่ได้กดไง ว่าจะกด ตกใจอ่ะ
อ่ะ
ลื่นจริงอะไรจริง เจ็บจริงเลยเกือบเหลือแต่ชื่อแล้ว
โอ้แม่งแดงแป๊ดเลย
ใครแช่งหรือเปล่าวะ
ฮะ
โอ้ตายแล้ว
เมื่อกี้จะมาเอาตัวรอดในน้ำจริงๆอ่ะเออ แล้วไอเนี้ยมันลื่นเนี่ย
แล้วตกลงเคลมได้ไหมซาโลมอนเนี่ยแล้วบอกว่ากัน ราคาตั้งหลายเนี่ย
เอา หากในสถานการณ์ที่สมมติว่าผมเนี่ยติดตรงติดป่าแล้วไม่มีนงมีน้ำจะดื่มแล้ว ปัญหาสุดท้ายก็คือ อะไรอ่ะ ต้องหาน้ำทะเลเนี่ยเพื่อกิน แต่ว่าหน้าเราจะหาน้ำทะเลได้ยังไง อุ้ยไม่คอยบาดมืออีก
โอ้ย
เนี่ย ลื่นเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดลื่นตรงนี้นะมีมือฉีกขาดจริง อันนี้ลื่นจริงนะ เอามานี่ต่อไป น้ำทะเลเนี่ยมันเค็ม แต่ถ้าเราเนี่ยจะนำน้ำทะเลเนี่ยไป ไปกินหรือว่าเอาไป กินกาแฟหรือว่าเอาไปประกอบเลี้ยงต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการนะด้วยการกรอง แต่อยู่ที่ว่าเนี่ยเราจะมีวิธีการกรองยังไง
โอ้
อ่ะแค่นี้พอประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปกรองกันว่าผมจะมีวิธีการกรองน้ำ ทะเลยังไง
ลื่นนะ
ไประวังลื่นนะ
พื้นลื่นมากเลย
เทน้ำใส่ไปก่อน อ่ะ ก็ปล่อยเนี่ยปล่อยให้มันหยดไปเรื่อยนะครับ เนี่ยน้ำเริ่มเต็มแล้วเราทำยังไงเอาเลนส์สัมผัสครั้งแรกแตะดูก่อนว่ามันเค็มไหม เค็มเล็กน้อยถามว่าเค็มแค่นี้มันจะกินได้ไหม กินได้กินเลย อืมอืม เอาเดี๋ยว ตรงนี้แม่งลื่นจัด ลื่นเมื่อกี้เนี่ยขาเกือบพังนะ ซาโลมอนก็ซาโลมอนเถอะแม่งช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เอา ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูผลไม้ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะอ่ะหัวหน้าเผ่าก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะ เนี่ยมันคือต้นแบบนี้ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีหนามเนี่ย มันก็จะมีหนามหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ชอบลองกันแหละ เอาง่ายคือผมชอบลองอ่ะเดี๋ยวจะลองดูว่า มันจะกินได้ไหม นะครับ เนี่ยมันต้องก็ต้องตัดหนามมันออกก่อน อ่านี่นะ อ่ามีดเดี๋ยวปักตะกร้าให้ เบานิ่ง ของดี เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะ อ่าชับเลย อ่า มา นี่เจาะปึ๊บ เดี๋ยวมาดูเนื้อมันว่า มันเนี่ยจะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวหน้าเผาจะทำการเฉาะ อันนี้เมื่อเราได้มาก็ทำยังไงอะ มือจับดู พยายามมึงจะไปจับน้ำนะ น้ำบาดอีก อ่าตรงไหนมีน้ำก็ เอาออก เอาแค่เนื้อในมันข้างในมันนี่เป็นยางนะ จริงๆเนี่ยผมไม่ก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทุกคนทำตามหรอกเพราะว่า แม้แต่พวกตอนที่สมัยผมเอ่อทำกินพวก เห็นไหม เห็นไหมปักเขาให้แล้วเนี่ยแค่นี้เอง มีแผลละเห็นไหม เนี่ยนิดหน่อยเนี่ยคือมันมันแทงไงนะ มันโดนนะเนี่ยมันคือ มันไม่ใช่เป็นแค่เอ่อไอเข็มนี่อย่างเดียวมันคือมันมียาพิษอะบางทีเนี่ย โดนนิดหน่อยนี่บาดแล้วเพราะว่า อาหารที่อร่อยที่สุดอะมักจะมีอะไรที่มันปกป้องตัวเองอยู่เสมออย่าลืมนะแต่ถ้า ของกินยังไงอะ ของกินที่ เอ่อที่มันกินไม่ได้เนี่ยมันจะมีรูปลักษณ์ที่มันสวยงาม พอคนเห็นสวยงามปุ๊บก็พากันรับประทานเลย โดยที่ไม่รู้ว่ามันเนี่ยกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเฉาะเนื้อมันรับประทานนะฮะมาดู โอ้โหเลือดเซอะเลย อุ้ยอีกแล้ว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  อ่ะเอาแค่นี้พอ อืมกี่จุด อืม ปากอีกแล้วล่ะ เอาแค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วแหละเอามา อืม จะได้กันละ เรียนจัดเอา ปากนู่นอ่ะ เนี่ยภายในมันก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะ นี่ ถามว่ามันกินได้ไหม ก็กินเป็นรอดกินให้เป็นตายแค่นั้นแหละ แทงปากที่หมาย อ้าวก็พาทานอาหาร อี พี แรกแค่นี้พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีเนี่ยปัก ปักอยู่ที่มือเลยนี่คือบาดแผลมันนะเนี่ย คือต้องเอาออกนะ เนี่ยปักจึกๆเลยมันโคตรเจ็บอ่ะ เจ็บจัด การหาน้ำเนี่ยมันจะสามารถหาน้ำจากพวกนี้ได้ด้วยนะ